สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกนะฮะ พี่น้องเอ้ยน้องหญิงว่าท่านได้ตื่น ก็มี เอฟ ซี เพิ่นมาหาบัด เพิ่นเพิ่นมาจาก จังหวัดอุดรอำเภอบ้านผือพี่น้องเพิ่นพาลูกสาวเพิ่นมาสอบปลัด อยู่อุบลเนาะอยู่มหาลัยอุบลว่าซั่น พอดีบัดนี้เพิ่นก็เลย ผ่านมาท่านี้ อันผู้เพิ่นไปสอบมันไหม เพิ่นอันอธิษฐานอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งซอยพี่เด้อให้พี่สอบปลัดได้เด้อว่าซั่น อือ บัดนี้ ก็เลยมาหาหลวง เรื่องก็หลวงปู่หมุนนำว่าซั่น ก็ลวงมาหาอีหลาเนี่ยล่ะเอาติ๊บมาให้อีหลาเอาเงินมาให้อีหลา เออเพิ่นก็อธิษฐานให้สอบได้เนาะสอบปลัดได้เอาเงินมาให้นำพุ่นเลยพี่น้อง เออ ถ้าได้อีหลีนั่น คันไปเรียนทางอุดรนั่นเพิ่นสิไปหาอยู่หลังเวทีอีกคันเพิ่นสอบอัน ปลัดได้นำเบิ่งเด้อพี่น้องนำเบิ่ง ทางเที่ยวเพิ่นสอบได้ นะครับ โอ้ยคันสอบได้นี่สิมาออก เงินใหม่อีหลาเป็นหมื่นพุ่นแล้ว หมื่นสองหมื่นพุ่นแล้วเพิ่นว่า อันคุณแม่เราว่า เออ ให้ศักดิ์สิทธิ์เด้อให้ได้เด้อผู้ไปสอบสาธุเนาะ นะครับเอามาเบิ่งเล่าสิว่าจังได นะครับ
อยู่อำเภอศรีสมเด็จครับ
น้องอิงสิได้
จังหวัดร้อยเอ็ด
ได้เลยจ้ะเด้อผ่านให้ได้
ครับ มื้อนี้กับ เอฟ ซี มาจาก จังหวัดอุดรครับ มาจากอุดรกับ
ตื่นตื่นใจมันออกมา
มาตรงเลยมาถึงศรีสะเกษมาอุบลก่อนแม่นบ่ครับ
จ้า ขวบตื่นเพิ่น
เพิ่นมาสอบอยู่อุบลครับ
เมื่อวานไทยเอ็มบีอยู่เพิ่นหมื่นจังว่า
เงียนอยู่
เราก็
คือสิเมื่อย
มาสอบอยู่อุบลแล้วก็แวะมาเที่ยวหา
สอบได้เด้อนางเอ้ยสอบได้
ถ้าได้ก็พอแล้วก็สิสอบปลัดถ้าได้ปลัดเนี่ยน้องอิงได้แท้
ครับ
สอบแล้ว
ใส่คาถาของยิง
แล้วบนลงผู้หมุนก่อน
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ซอยเด้อ
จ้ะอันนี้มอบมาไล่ไปก่อนเดี๋ยวถ้า
ซอยเพิ่นสอบ
ได้จริงอีกอะมื้อนึงจ้ะ
ครับ
มอบไปอีกแล้วจ้ะ
ครับให้แม่หน่อยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลี้ยงเฮ็ดให้ครับ
จ้า
คุณแม่ยังบอก
คุณแม่แม่น้องแน่นจ้ะจาก
แม่น้องแนนบ้านผือครับ แม่น้องแนนบ้านผือ จังหวัดอุดรครับ
เห็นรูปข้างหลังเอาหนึ่งสองสาม
คุณอ่ะ ถ่ายรูป
มีแต่คนนุ่งสิไหม
เอาขอให้เดินทางกลับอุดรปลอดภัยได้ย่ายเด้อ
แล้วน้องอิงได้เงินหมื่นเนี่ย
หัวเราะล่ะเออ
จะกลับบ้านจ้ะ
ครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับกลับอุดรเลยบ่ครับ
ขนาดอีหลานอนอยู่ได้นี่ เพิ่นก็เอาเงินมาให้เห็นบ่ มาเบิ่งอีหลาตื่นบัดนี้เพิ่นตื่นมาได้บัดอืม อีหลาตื่นแล้วว่าซั่น สิไปงานต่อ อยู่ละเอียดเนาะมื้อนี้ เพิ่นตื่นแล้วครับบาดนี้บ่าวทน หอบกระดาษมาเนี่ยบัดนี้มาอ่านรายชื่อ เพิ่น ฝากติปฝากเงินมาให้อีหล่าบัดนี้นอนตื่นขึ้นก็ได้เงินโลดพี่น้อง นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่น ได้เงินแสนเงินล้านแม่นน้องอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเอ้ย คำโบราณนี่มัน มันศักดิ์สิทธิ์เนาะเออมันแม่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะคำโบราณนี่หลายๆคำนี่ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีแบบเป็นจริงเลยแม่พี่น้องเนาะ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนผมก็คิดว่าเป็นคำพังเพยซื่อ บ่เคยบ่เคยได้ไอเดียแม่ ปัดมาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งได้นี่ล่ะโอ้มันเป็นจริงอีหลี <laughs> นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน แย่มันแม่นครับ <laughs> โอ้ อุ๋งอิ๋งนี่ก็มาเฮ็ดเรื่องแปลกๆให้พ่อใหญ่ได้เบิ่งได้เห็นเนาะพ่อใหญ่ก็บ่เชื่อเที่ยได้นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน บ่ได้ดอก <laughs> บ่เคยมีผู้ใดได้ มีน้องนี่ล่ะได้พี่น้องเอ้ยเชื่อคักแล้ว เอามาเบิ่งบาทวนแล้วสิไล่ชื่อคน โอนมาไล่มาให้อีหล่าเอาฟังเบิ่งพี่น้อง
เบิ่งสิอ่านให้ฟัง พ่อพิชิต ห้าร้อย พ่อสกุลร้อยเก้าสิบ แม่มัดเกาหลีห้าร้อยพ่อสิริชัยห้าร้อยพ่อรัชพลห้าร้อยพ่อคมห้าร้อยแม่นกสองร้อย พ่ออุทัยห้าร้อยพ่อวิษณุไต้หวันห้าร้อยพ่อนฤทธิ์ห้าร้อย เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามสามร้อยพ่อลักหนึ่งร้อยพ่อเป็ดร้อยเอ็ดนะไม่ใช่พ่อเปิดนะ พ่อ พ่อเป็ดร้อยเอ็ดสี่ร้อยพ่ออินทศรสองร้อยพ่อพรพิมลสุพรรณบุรีแปดร้อยพ่อฮักอำนาจเจริญหนึ่งพัน
นะ
พ่อหันษาสองร้อยห้าสิบเอฟซีพลังเงียบห้าร้อยพ่ออภิชาติสองร้อยพ่อสงัดสามร้อยห้าสิบ
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแม่น้อง
พ่อฐานพัฒน์หนึ่งร้อย เอฟ ซี ชัยนาทหนึ่งพัน พ่อสศิการสองร้อยแม่อมรรัตน์สองร้อยห้าสิบ นี่พ่อสายันบอกว่าขอให้น้องอวยพรให้แม่ทองคำหายป่วยหน่อยสองร้อย
ขอให้แม่ทองคำหายไวไวเด้อจ้า
อ่าแม่เมย์กับพ่อต่ายห้าร้อย พ่อวีรยุทธ์สองร้อยพ่อสุภชัยสามร้อยพ่อปัญญาห้าร้อยและก็พ่อโมดสองพัน
สะอ่อนน้ำเนาะพี่น้อง สะอ่อนน้ำ
รวม
นอนตื่นขึ้นก็ได้เงินโลดโอ้
หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท
ย บัดผู้ขานอนตื่นขึ้นนะ
อ่าและก็มีพิเศษ
หาเงิน ไปซื้อกาแฟก็จักอยู่ไส
จากลุงโทนอีกสิบบาท
ขอเมียดูเมียก็ด่า <laughs> กินหลายแต่ว่าซั่น
พิเศษจากลุงโทนสิบ้บาท
โอ ย
มันก็เลยเป็น
เนาะ
หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
นี่ล่ะคนมีบุญวาสนาพี่น้องเอ้ย
ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเด้อจ้า
หายากเด้พี่น้อง หนึ่งใน
อ่า
สามสิบล้านพุ่นล่ะ แม่นบ่ น้องยิงนี่โพดแล้วโอ้ย เออ คันว่าไปร้องเพลงว่าซั่นจอดรถลงก็แตกวื้อมาถ่ายรูปทั้งเอาทิปให้ ขึ้นเวทีเซ็กซาวว่าซั่นก็ โอ้ยอย่าผู้ใดเด้หยังให้แน่เนาะพี่น้อง ขึ้นร้องคอนเสิร์ตกันทั้งพวงมาลัยทั้งคนถ่ายรูปทั้งเอาทิปให้โอ้ยลงมาหลังเวทีคนก็เข้ามาหามาถ่ายรูปเอาเงินเอาทิปให้ โอ้ยผมมา ผมเฒ่าไปเนี่ยผมก็เคยเห็น มันว่าโพดเลยเนาะ หกสิบกว่าปี ผมก็เคยเห็นนักร้องเป็นแบบนี้ ผู้อื่นบ่มีเลยว่าดังไปไหนก็บ่เห็นเป็นจังซี่ น้องอีนี่โพดแล้วเป็นซุปเปอร์สตาร์รากหญ้าอีหลีพี่น้อง เปลี่ยนโฉมของ นักร้อง ให้ว่าเปลี่ยนแปลงเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างได้เลย น้องอิงนี่พลิกโฉม หมอลำอีหลีพี่น้อง เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในประเทศเนาะ แม่นบ่พี่น้อง น้องอิงนี่เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง นะ เฮ็ดให้หมอลำมีกระแสขึ้น เฮ็ดให้คนตื่นโต ในการไปเบิ่งหมอลำ บางใดน่ะหมอลำเงียบไปละเด้ครับมันเขาก็มากระตุ้นว่างนี่ล่ะว่างน้องอิงมาเนี่ย เริ่มกระตุ้นขึ้นมาครับเมื่อวานคณะใดนะ แข่งกันอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ทุกคณะ เอ้ยบ่อยากว่าดอกพี่น้องเนาะ อ้าว มันก็เป็นเทคนิคการหาอยู่หากินนั่นแหละเออสรุปแล้วก็ได้ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ ครับก็ เสียทุกวงล่ะพี่น้องไป เออมักวงใดก็ไปวงนั้น ส่วนผมนี่ก็มาสาวน้อย ผู้ใดที่ไปวงอื่นก็ไปเออแต่อย่าบอกให้กันอย่าด่ามาให้กันเนาะ นะครับอ่ะท้ายนี่ก็อยู่ดีไม่แห้ง เฮ็ดงานให้เจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยๆสู่ผู้สู่คน ลาจากพี่จากน้องไปก่อนสวัสดีครับ